สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมา ปรับปรุง improvement นะครับ ตัว แอปพลิเคชันที่เปิดไฟเปิดกาต้มน้ำของเรานิดนึงนะครับ ก็ วันนี้ก็จะใส่ปุ่มเข้าไปปุ่ม Reset นะครับ ไม่มีปุ่ม Reset นะครับ เมื่อมีปัญหาแล้วก็ทดสอบยากมากเลยนะครับ ผมก็เลยต้อง เอาปุ่ม Reset ใส่นะครับ ขอดูอันเก่าก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อันเดิมนะครับ ก็ HTML page เนี่ย จะเป็น ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็หน้าตาเป็นแบบนี้ เอ๊ะตัวนี้ น่าจะใส่เป็นตัวนี้ดีกว่าครับ <laughs> นี่นะครับ น่าจะใส่เป็นตัวนี้ดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวขอเปลี่ยนพื้นหลังนิดนึงเพราะดี อ่ะ เขียวก็ได้นะครับ ก็จะใส่ปุ่ม Reset เข้าไป นะครับ อันเดิมนี่ก็ มีหลายเรื่องเลย แต่ว่าขาดปุ่ม Reset มีแต่ปุ่ม Save อย่างเดียวนะครับ ผมจะใส่ปุ่ม Reset เข้าไปตรงนี้นะครับ ลองแก้ดูครับ ผม ลองใส่ว่านะครับ input type นะครับ input type เท่ากับ button นะครับ button อย่างนี้หรือเปล่านะ class นะครับผมไม่ได้เก่ง HTML นะครับ ก็ อ๋อ submit นะครับ submit นะครับ ก็คืออันนี้นั่นเองนะครับ submit นี่นะครับ หน้าเหมือนกันนะครับ ผมเอาก๊อปเอานี้เลยนะครับ ก๊อปเอาทั้งหมด นะครับ นี่ แล้วก็ใส่ นี่ลงไปเหมือนกัน นะครับ แต่ว่า name ID แล้วก็ value จะต่างกันนะครับ value ตรงนี้จะให้เป็น reset นะครับ value แล้วก็ background ผมจะให้เป็นสี RD สีแดงน่าจะดีนะครับ นี่สีแดงนะ ได้ไหมแดงนะครับ แล้วก็ width นะผมจะให้มันกลมขึ้นมานิดนึงก็50 50 พิกเซลนะครับ 50 พิกเซล Align Center ถูกแล้วนะครับ ก็จะได้ต่างกันนะครับ เป็นที่ชัดเจนนะครับ คนละสี สีแดงน่ากลัวนิดนึง เดี๋ยวขอเป็นสี blue แล้วกันนะครับ นี่นะสีน้ำเงินดีกว่านะครับ เป็นปุ่ม Reset นะครับ Value ก็จะต่างกันนะครับ value ก็จะต่างกันนะเราก็อันนี้คือตัว HTML page เราก็เสร็จแล้วนะครับ แค่ใส่ปุ่มหนึ่งลงไปแล้วผมก็ Ctrl A เลือกหมดแล้ว Copy ครับ กด Ctrl C นะครับ เพื่อ Copy นะครับ Ctrl C แล้วก็เดี๋ยวจะไปเปิดตัว Arduino IDE ขึ้นมานี่นะครับ เปิดมาแล้วนะครับ แล้วก็ที่ Event ของ Action Form นะครับ ถ้าเป็นฟอร์มนี้นะครับ เราจะทำยังไงนี่ เรามาดูซินะในส่วนของ Action ตรงนี้นะครับ Handle Config ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เอาไว้ก่อนชาวบ้านเลยนะครับ if นะครับ server dot has argument นะครับ argument ที่ชื่อว่านะ ที่ชื่อว่า name ก็เป็น submit นะครับ submit ถูกตัว b ครับ b นี่นะครับ มีอยู่แล้วแหละครับ submit นะครับ submit ปุ่มนี้ยังไงก็มีอยู่แล้วนะครับ ปุ่มนี้ยังไงก็มีอยู่แล้วไม่ต้องตรวจสอบ เพราะฉะนั้นก็เป็น server dot argument เลยนะครับ ที่ว่า submit นะครับนี่ submit นี่มีค่าเท่ากับนะครับ เท่ากับอะไร re อะไรครับ reset นะครับ ถ้ามีค่าเท่ากับ reset นี่นะครับ ให้เรา restart นะ ให้เรา restart เลย นี่เป็นคำสั่ง restart นะครับ ก็คือ <laughs> esp dot P dot restart นี่จบเลยนะครับ จบเลย แต่ว่าก่อนที่ restart นะครับ ขอ serial print นิดนึงนะครับ dot print นะครับ บอกว่า reset button press นะครับ แล้วก็ restart เนาะเพื่อให้รู้ว่ามันมีการกด restart เพราะว่าปุ่มนี้นี่เองนะครับ แต่จริงๆแล้วผมอยากให้อีกอย่างหนึ่งก็คือ อยากเซฟเวลาลงไปนะครับ อยากให้เซฟเวลาลงไป restart ขึ้นมาก็นับเวลาต่อได้เลย ต้องมาดูว่าเวลานะครับ นี่นะครับ ก็เวลา hour นะครับ t string tm string hour นะครับ time นั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าผมประกาศตัวแปรไว้เรื่องเวลาไว้ 3 ตัวก็คือนี่นะครับ นี่นะครับ นี่เลยนี่เลยนะ นี่เลย เป็น hour minute นะ mi นะครับ m จริงๆจะใช้ min แต่ว่ามันซ้ำนะครับ mi แล้วก็ second นะครับ ก็ได้มาปรากฏว่า แล้วก็ต้องมาแปลงนะครับ นี่ server time นะครับ หาส่งมาด้วยนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเขียนลงดิจิตอลเขียนลงที่ EEPROM นะครับ EEPROM นะครับ EEPROM นะครับเราก็จะเขียนลง EEPROM นะครับ ตรงไหนเอ่ย write string to EEPROM นะครับ อันเดิมนะครับก็ถึงหมายเลข 210 นะครับ 210 ตอนนี้เอา2 240 ครับ ต่อไปเดี๋ยวใส่ 250 นะครับ 250ปั๊บผมก๊อปตรงนี้เลยนะครับก๊อปตรงนี้แล้วก็ไปใส่ที่นี่นะครับ ปั๊บ250นะครับ ก็ใส่ตัวอะไรครับ ตัวเวลาปัจจุบันนะครับ ก็คือ M 250 ใส่ตัวนี้นะครับ HR นะครับ ก็คือ R นั่นเองนะครับ 2 6 0เยอะไปนะ ก็ตัวเลขนิดเดียวเองนะครับ ก็ 2 2 5 2 แล้วกันครับ ก็เขียน MI ลงไปนะครับ ก็คือ minute นะครับ แล้วก็ 254 นะครับ เขียน second ลงไป นี่นะครับ ก็ก่อนที่จะ restart ก็เก็บเวลาปัจจุบันไว้ก่อนนะครับ ปรากฏว่าไม่รู้จักอันนี้นะ เราต้องไปประกาศนะครับ เราต้องไปประกาศ ถ้าเขาไม่รู้จักเราก็ต้องไปประกาศ ตัวนี้ write string to e น่าจะไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับ เขาบอกว่าอะไรครับ write string to write string ต้องเป็นตัวนี้ต้องเป็น string นะครับ จุด to string นะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ต้อง to string นะครับ ใช่ไหมใช่ไหมอ๋อ ไม่มี to string ครับ มีแต่ string นะครับ hr นะครับ string mi แล้วก็ string second นะครับ นี้ตกไปนิดนึงนะครับ ได้แล้วนะครับ ได้แล้วนี่ แล้วก็คราวนี้เราเขียนวันที่ลงไปแล้วนะครับ เขียนวันที่ลงไปแล้วก็ไว้เวลาตัวที เวลาลงไปแล้วเราก็ตอน setup นะครับ ตอน setup เราก็โหลดขึ้นมาครับ นี่ครับ นี่นะครับ setup เราก็โหลดขึ้นมา เอาไว้แรกๆเลยแล้วกันครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เอาไว้ตรงนี้นะครับ ก็คือ read from นี่นะครับ hr เท่ากับนะครับ read from EPROM นะครับ ตำแหน่งที่ 250 นะครับ นี่ก็ปั๊บนะครับ นี่นะครับ อันนี้ 252 แล้วก็ 254 นะครับ อันนี้ ก็เป็น เนื่องจากเป็น string เราต้องเป็น to นะครับ int นี่ต้องเป็น to int ด้วย เพราะว่าอ่านออกมาเป็น string นะครับ อ่านออกมาเป็น string ต้องเป็น to int เรียบร้อยครับ แต่ว่าอันนี้นะครับไม่ใช่ hr อันที่สองนี้เป็น เวลานะครับ เป็นเวลา เป็น นาทีแล้วก็ second นะครับ ก็โหลดขึ้นมานะครับ จะได้เดินต่อได้นะครับ นี่แล้วก็โหลดแล้วก็ในส่วนของ loop ก็เอามาบวกต่อนั่นเองนะครับ loop ก็คือ timer นะครับ timer tick ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ timer tick นะครับ นี่นะครับ ก็ ให้มันให้บวกทุก 1,000 millisec ก็คือ 1 วินาทีนะครับ ให้นาฬิกาเดินไปนะครับ อันนี้นะครับได้แล้วผมก็ ไปก๊อปมาแก้ไขเพจนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเพิ่มแค่บรรทัดนี้บรรทัดเดียว ใน HTML นะครับ ก็ก๊อปไปบรรทัดเดียวแล้วกันครับ ก็ไปดูที่ HTML หน้า config page นะครับ เลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไป เยอะนะครับ เยอะเหลือเกิน นี่นะครับ นี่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 ใส่เข้าไป ป้าบ นี่นะครับ น่าจะเรียบร้อยนะครับ เอาแล้วครับ เราก็จะอัปโหลดขึ้นนะครับ จะอัปโหลดขึ้น ESP แล้ว Node MCU นะครับ ผมจะเขียนลงใน Node MCU นะครับ เดี๋ยวขอเสียบ Node MCU นิดนึงนะครับ เสียบแล้ว ก็เปลี่ยนเป็นอันเดิมเป็น อันนี้ผมก็เอา Node MCU นะครับเวอร์ชันนี้นะครับ เวอร์ชันนี้แล้วก็โอเค not discover port ถอดเสียบใหม่ไม่เจอนะครับ มาแล้ว COM 4นะครับ โอเคนะครับ โอเคแล้วนะครับ ก็เนื่องจากว่ามีโปรแกรมอยู่แล้วก็รันนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวผม compile ครับ verify หรือ compile นั่นเองนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ว่าตอน compile มี error อะไรหรือเปล่านะครับ บอกว่า compilation complete นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรผมก็อัปโหลดเลยนะครับ นี่คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็รอครับ ก็ compilation complete ต่อไปก็เดี๋ยวเขาจะอัปโหลดขึ้นนะครับ อัปโหลด complete แล้วครับ ปรากฏว่า <laughs> ดูครับ <laughs> อ่านไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าค่า configuration นะครับ มีปัญหานะครับ ตอนนี้ได้ IP 50 มานะครับ เราก็จะทำ config นิดนึงนะครับ ปรากฏว่าเขาเอาละครับนี่นะ น่าจะได้อยู่นะครับ ได้อยู่นะ ลองดูว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ ได้ที่ 50 นะครับ ก็มาที่เบราว์เซอร์ของเรานะครับ แล้วพิมพ์นะครับ นี่ลงไปเลยนะครับเอา เดี๋ยวนะครับ Copy เลย Copy ได้ไหม Enter นะครับ <laughs> นี่ นะครับ ก็ เป็นหน้าปกตินะครับ ถ้าหน้า config เขาพิมพ์คำว่า config นี่ครับมีปุ่ม reset อ้าว ทำไมเป็นสีนี้นะ <laughs> ทำไมเป็นสีนี้ เมื่อกี้ผมให้มันเป็นสีแดงสีถูกแล้ว สีน้ำเงิน อันนี้ต้องเป็นสีเขียว ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร อันนี้มีปัญหานะครับ ก็พิมพ์ 23 5 59 59 นะครับ ให้ restart นะครับ แล้วก็ IP นะครับ IP address นะครับ 192.168.1.50 นะครับ Subnet mask นะครับ เป็น 255.255.255.0 Gateway เป็น 192.168.1.1 ถูกแล้วนะครับ คราวนี้ถูกแล้วนะ save นี่น่าเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะกด Reset ลองดูเกิดอะไรขึ้นไหม กด Reset ไม่เห็นมัน Reset ให้ผมเลย นะครับ มาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น เคลียร์ดูก่อนนะครับ ถ้าเป็นไปตามที่เราคาด เขาก็ต้องมีคำว่า Reset ตรงนี้นะครับ กด Reset ปั๊บ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ เอาละครับ มาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ปรากฏว่าเขาส่งพารามิเตอร์อะไรครับ N submit เป็น reset ก็ถูกแล้วนะครับ เท่ากับ reset เอา ตัวใหญ่ตัวเล็กหรือเปล่า ตัวใหญ่ตัวเล็กหรือเปล่า นะครับ เราไปดูโค้ดของเราซิว่า คำว่า reset นะครับ เราเขียนยังไง ปั๊บ นี่นะครับ reset เอ๊ะ เรามี s กี่ตัว s ตัวเดียวหรือเปล่าครับ นี่นะ โอ้ต่างกันตัว s นะครับ อันนี้เกินนะครับ นี่เกินนะครับ ไม่เป็นไรเรา เอาออกแล้วตัวหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ อัปโหลดใหม่ อัปโหลดใหม่แล้วครับ รอสักครู่ ก็ compilation complete เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับอัปโหลด complete เสร็จแล้วนะครับ ก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นี่ได้มาแล้วครับ IP address นี้นะครับ ตอนนี้ถูกต้องหมดแล้วนะครับ ไม่มีขยิกขยือแล้วนะครับ โอเค คราวนี้นะครับ มีอีกอย่างหนึ่งผมเพิ่งนึกได้นะครับว่าตอน setup นะครับ ตอน setup ไม่ได้ initialize นะครับ pin ต่างๆ ไม่ได้ initialize เลยนะครับ ผมก็จะ initialize นิดนึงนะครับ pin ต่างๆ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ดิจิตอลนี่นะครับ ก็ ให้ปิดนะครับ ให้หมดนะครับ ปิดให้หมด นี่นะครับ ปิดให้หมดนี่ปิดแล้วนะ ผมนึกว่ายังไม่ปิดนะ Light off แล้วก็ Digital Write แต่ละ อันด้วยนะครับ ก็คือให้ปิด คราวนี้เรามาดูว่า ตอนนี้ LED ติดอยู่นะครับ LED นะ ปิดหรือเปล่า ปิดด้วยนะครับ เดี๋ยว เซฟ นะครับ โอเค ปิดแล้วนะครับ เอาละครับ ก็ เอาวันนี้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นการ ใส่เพิ่มปุ่มนะครับ ลงไปใน driver ของ ESP8266 นะครับ ก็จะมี 2 ส่วนก็คือเป็นตัว Arduino IDE กับตัว Web Page นะครับ ถ้า เพื่อนๆมีอะไรสงสัยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้แล้วก็ผมก็จะ เล่าให้ฟังนะครับว่าเป็นอะไรยังไงบ้าง อย่าลืมสำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยครับ